วันนี้ยายชื่ออะไรนะยายกุลประทับใจแม่ครูประทับใจมาก3 วันแก ไม่ได้คุยกับแกเนาะแต่ก่อนไปเนี่ยแกบอกแกถามก่อนแกจี้ประเด็นที่ว่าอะไรก็ถามว่าที่แม่ครูว่าสัมมาทิฏฐิสัมมาทิฏฐิเป็นยังไง คำถามแรกก็ตรงประเด็นเลยนะ เห็นเขาว่าปัญญาไหมคำถามแรกก็ตรงประเด็นเลยนะแม่ครูว่าสัมมาทิฏฐิก็เชื่อในการตรัสรู้ขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าท่านตรัสรู้เรื่องอะไร อย่างขันธ์ห้าไม่ใช่ตัวตนตัวตนของเราไม่ได้มีอยู่จริงตั้งแต่แรก มันเป็นของชั่วคราว กายและใจนี่เป็นทุกข์เพราะเป็นของชั่วคราวยึดมั่นถือมั่นไม่ได้แกก็ถามอีก และการน้อมนำพระสัทธรรมที่แม่ครูบอก เราจะน้อมเรื่องอะไรสองคำถามแล้วนะ แต่ตาแกลุกวาวมากเลยที่แกถาม แกลุกวาวมากเลยเหมือนแกแบบ ต้องการคำตอบในชีวิตแกน่ะ พระสัจธรรมควรน้อมยังไง ก็น้อมเรื่องความไม่เที่ยงไม่ทนไม่แท้ไม่ใช่ตัวตนเวลาเกิดอะไรขึ้นก็น้อมมาใส่ใจน้อมเข้ามาในกายและใจเราเนี่ยว่ามันไม่เที่ยงแม่ครูก็อธิบายเรื่องธาตุสี่ขันธ์ห้าก่อนมีเราไม่มีเราแกก็บอกว่าถ้าเราเห็นข้างนอกว่าอันนี้ก็ไม่เที่ยงอ๋อเห็นทุกอย่างว่าไม่เที่ยงหมดให้ทำอย่างนี้ใช่ไหมแม่ครูไม่ใช่ให้กลับมาเห็นตัวเนี้ยตัวเรานะว่าไม่เที่ยงอ๋อต้องเข้าไปข้างในถ้าเห็นตัวนี้แล้วมันจะไม่มีทุกข์ใช่ไหมเพราะคือทุกข์กับตัวนี้กูก็จุกอกอีกแล้วนะคำถามสุดท้ายของแก และระหว่างวันแกรู้ว่าไม่มีความต่อเนื่องแกพุทโธอยู่ แกจะทำไงให้พุทโธแกต่อเนื่องดูใจที่มุ่งมั่นนะว่าทำไงแกจะพุทโธต่อเนื่องแต่แกไม่ได้ถามแบบถามเอาเลื่อนลอยอ่ะก็บอกว่าไหนลองพุทโธให้ดูแกก็พุทโธที่ปากแล้วบอกเอาเปลี่ยนมาพุทโธที่ใจแกก็พุทโธที่ใจแล้วแม่ครูก็ถามว่าพุทโธที่ปากกับพุทโธที่ใจต่างกันยังไงแกก็ยังไม่รู้ก็ให้พุทโธที่ปากที่ใจผลัดกันแค่3 รอบแกบอกพุทโธที่ปากมันไปข้างนอกหมดแต่พุทโธข้างในพุทโธที่ใจมันอยู่ข้างในนั้นเราควรทำแบบไหนต้องอยู่ข้างในให้พุทโธอยู่ข้างในและถ้าเรานั่งสมาธิเสร็จเราเดินจงกรมเสร็จและทำยังไงให้ต่อเนื่องแม่ครูก็ถามกลับก็ให้พุทโธอยู่ข้างในให้ต่อเนื่องแต่ก่อนเขาไม่เข้าใจตรงนี้แล้วก็มีคำถามหนึ่งยังมีคำถามหนึ่งเขาถามว่าอย่างเงี้ยเราพุทโธอะไปยันตายใช่ไหมแม่ครูบอกใช่พุทโธไปยันตายถ้าตอนสุดท้ายอะเราต้องตายไปกับพุทโธใช่ไหมบอกไม่ใช่ทำไมถึงไม่ใช่เพราะตอนที่เราจะตายคือตอนนี้ตอนสุดท้ายของเราคือตอนนี้ถ้าตอนนี้เรายังพุทโธไม่ได้จิตสุดท้ายเราก็พุทโธไม่ได้แกบอกใช่นั้นต้องทำพุทโธตั้งแต่ตอนนี้แกยิ้มกลับบ้านไปเลยแกยิ้มกลับบ้านไปเลยนะชอบฟังแม่ครูตรงคือไม่มีภาษามีแต่ภาษาชีวิตประจำวันอะ ยายถามอะ ตรงประเด็นหมดเลยตรงประเด็นหมดเลยและเป็นการเข้าถึงหลักธรรมถ้าเข้าใจตรงนี้นี่คือแก่นทั้งหมดคือตรงประเด็นหมดเลยถ้าเปรียบนะถามเนี่ยตั้งแต่คำถามที่เขาถามยันนิพพานอะ